I'll strike a match and watch it come down, and walk away because it's over now. This is my kingdom, this is my crown. When the fire starts, when the fire starts to burn, fire starts to burn.
นี่คือ BMW ห้า สอง ศูนย์ ดี M Sport LCI รหัสตัวถัง G สามสิบ ครับ และรอบนี้คงเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายก่อนจะถูกแทนที่ด้วยรหัส G หกสิบ มาพร้อมกับราคาค่าตัว สามล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ทว่าจะทิ้งทวนกันไปทั้งทีไม่ได้มีดีเพียงแค่แคมเปญหรอกครับ จะมีข้อสังเกตหรือสิ่งใดที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ตระกูล ซีรีส์ ห้า G สามสิบ ห้าสองศูนย์ ดี เป็นตัวเลือกที่ไม่อาจปฏิเสธได้ครับ เพราะเครื่องยนต์ดีเซลที่ทนไม่มีระบบไฟฟ้ามากวนใจ และออปชั่นต่างๆนานา ถือว่าเพียงพอนะ ต่อการเป็นรถผู้บริหารรถเดินทางรถครอบครัวนั่งกันเต็มคัน เพียงพอต่อการใช้งานครับ และออปชั่นคันนี้ที่นำมารีวิวเป็นตัวแพ็กเกจโปรมีการเสริมเติมแต่งเรื่องความดุดันและสเปคบางอย่างที่มากกว่าตัว ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ปกติครับ ถ้าให้มาเทียบเลยเนี่ยก็คือการตกแต่งรอบคันที่ใช้สีดำเงา Piano Black Individual High Gloss Shadow Line ไม่ว่าจะบนชุดกระจังหน้า Kidney Grille ที่เปิดปิดระบายความร้อน หรือความเหมาะสมตามหลักอากาศพลศาสตร์เป็น Active Airstream มีแถบ Spoiler Lip ด้านหลังเพิ่มความดุดันให้มิติของตัวรถ อีกทั้งยังสร้างแรงกดในการขับขี่ความเร็วสูงให้มั่นใจมากยิ่งขึ้น ปลายท่อไอเสียสี่เหลี่ยมแบบไม่สมมาตรก็ได้เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ ระบบเบรก M Sport สี่ Pot สีแดงจากที่ปกติจะได้เบรกนี้ในรุ่นย่อย ห้าสามศูนย์ อี เท่านั้น มีตัวเตือนแรงดันลมยางแบบเรียลไทม์ขึ้นตัวเลข ที พี เอ็ม เอส เพราะปกติจะบอกแค่ว่าลมปกติหรือยางแบน และอย่างสุดท้ายคือเข็มขัดนิรภัย M สาม สี ซึ่งก็จะมีแค่เพียงในชุดแต่ง M Sport Package Pro เท่านั้นครับ แต่ไฮไลท์อื่นก็เหมือนกับ ห้า สอง ศูนย์ ดี M Sport ปกติทั่วไปแหละครับ พวกชุดแต่งภายนอกต่างๆ เป็น M Sport M Aerodynamic ไฟหน้า BMW Adaptive แอล อี ดี ฐานของโคมเป็นสีดำเงา มีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ สามารถหลบหลีกวัตถุได้เป็นกล่อง ไฟท้ายทรง L-shape สามมิติ Full แอล อี ดี ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย และไฟตัดหมอกหลัง ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ลาย หกหกสอง เอ็ม ระบบล็อก unlock แบบ Comfort Access พร้อมประตูดูด Soft Close และการใช้สีดำเงา Individual High Gloss Shadow Line เพิ่มเติมตามคิ้วขอบกระจก รวมไปถึงครีบกันชนหน้า และครีบรีดลมหลังซุ้มล้อครับ ส่วนเรื่องอรรถประโยชน์ทางด้านฝาท้ายของเจ้า ห้า สอง ศูนย์ ดี G สามสิบ ไม่ได้แตกต่างแล้วครับ ต่อให้จะเป็นแพ็กเกจโปรก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว M Sport ปกติเลย เรื่องเซ็นเซอร์รอบทิศ สิบสอง จุด มีเพียงแค่กล้องมองหลัง ฝาท้ายไฟฟ้าเต็มรูปแบบกดจากข้างใน กดจากข้างนอก กดจากรีโมท หรือว่าจะเตะเปิดเตะปิดเป็น kick sensor ก็มีเช่นเดียวกันนะ และเมื่อดูในเนื้อที่สัมภาระท้ายครับ อันนี้มีทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบ ลิตร ใหญ่กว่าตัว ห้า สาม ศูนย์ อี ที่เป็น Plug-in Hybrid ที่มีแบตเตอรี่ High Voltage สิบสอง กิโลวัตต์อาวเนี่ยอยู่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ ซึ่งถือว่า เฮ้ย คันนี้ฝาท้ายใหญ่มากนะ จะยัดถุงกอล์ฟไปเที่ยวเต็มคันนั่งกัน สี่ คน แล้วก็ยังมีที่จัดสัมภาระไม่จะซ้ายขวามีเน็ตใส่ของข้างๆ มีช่องใส่อุปกรณ์ช่างต่างๆ ก็ถือว่าฟังก์ชันประมาณหนึ่งนะ คือถ้าให้เทียบครับ ซีรีส์ ห้า เนี่ย เรื่องพื้นที่อรรถประโยชน์มันเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะใช้แบบเป็นรถที่ขับคนเดียวนั่งสองคน หรือวันใดวันหนึ่งอยากได้เป็นรถเดินทาง แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยเครื่องยนต์ดีเซลมันวิ่งทางไกลได้ถังน้ำมันใหญ่ หกสิบหก ลิตร อยากจะไปไกลกรุงเทพเชียงใหม่ขนของขนของซื้อของของของฝาก ยังไงคันนี้เพียงพอต่อการใช้งานและไม่มีปัญหาใดๆเลยครับ ภายในของรหัส G สามสิบ ยังอยู่ในโทนที่เราคุ้นเคยครับ เป็นรถผู้บริหารมาสปอร์ต เพราะวัสดุคอนโซลและกาบข้างประตูใช้ trim อลูมิเนียมสีเทาตัดสลับกับโครเมียมให้ดูกระชากไว มาพร้อมจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย และหน้าจอผู้ขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว Full Digital ที เอฟ ที ก็สามารถปรับเปลี่ยนสไตล์ตามโหมดการขับขี่ ฝังมากับระบบปฏิบัติการ iDrive เจ็ด ที่ยังคงความเข้าใจง่ายใช้งานได้แบบไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรใหม่ และที่สำคัญครับ คือการคงอยู่ไว้ซึ่งปุ่มกดที่จำเป็นต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะปุ่มลัด Driving Assistant ปุ่ม Favorite Button หรือแม้กระทั่งการปรับ Air Dual Zone ที่แยกออกมาอย่างอิสระ ไม่จำเป็นต้องคุมทุกอย่างจากหน้าจอ ซึ่งหากพูดถึงปัจจัยอื่นครับ เบาะต่างๆเนี่ยหุ้มด้วยหนังแท้ดาโกต้า โดยที่คู่หน้าเนี่ยมาในทรงสปอร์ตกึ่ง bucket seat นะ สามารถปรับระดับคู่หน้าได้ สิบ ทิศทางด้วยไฟฟ้า และมีโอบเอว มี lumbar support และฝั่งขวาเนี่ยด้านคนขับก็มี Memory Seat มาให้ สอง ตำแหน่งครับ ถัดมาในด้านของพวงมาลัยเนี่ยอันนี้คอก็สามารถปรับด้วยไฟฟ้า สี่ ทิศทาง เป็นทรง M Sport สาม ก้านที่เราคุ้นเคย โดยที่ฝั่งซ้ายเป็นการควบคุม Limit Speed และ Cruise Control ธรรมดา ส่วนฝั่งขวาจะเป็นการควบคุมระบบความบันเทิง เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนเพลง และควบคุมลูกเล่นบางอย่างบนหน้าจอ Head Up Display เครื่องเสียงที่ให้มาก็เป็นของ Harman Kardon พร้อม Soundstage Logic เจ็ด ยังมี Gesture Control มีกระจกมองหลังและกระจกมองข้างด้านขวาตัดแสงอัตโนมัติ มีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ รวมไปถึงพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type A Type C และ Wireless Charge ก็ยังมีมาให้ครับ และเรื่องการจับวาง trim ภายในทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดคุณซื้อสีตัวถังสีดำ สีเทา สีขาว จะได้ภายในเป็นสีทรายคอนยักครับ ส่วนถ้าเกิดซื้อสีนี้เลยที่เป็นสีน้ำเงิน Phytonic Blue เนี่ย จะได้ข้างในเป็นสีดำแล้วก็เดิน stitching ด้วยด้ายสีน้ำเงินนะ และไม่ว่าจะซื้อสีตัวถังใดก็ตาม ก็จะได้พวกแถบฝ้าหลังคาทุกอย่างเป็นสีดำแอนทราไซต์ มาถึงที่นั่งตอนหลังของ G สามสิบ ห้าสองศูนย์ ดี เอาจริงแล้วแทบจะไม่ต่างอะไรเลยกับตัว Plug-in Hybrid ห้าสามศูนย์ อี นะครับ สิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดคือเรื่องระบบปรับอากาศแอร์ เพราะว่า ห้าสามศูนย์ อี จะได้เป็น สี่ โซน ซึ่งสามารถปรับอิสระตรงนี้ แล้วก็มีช่องแอร์ออกจากเสา B แต่อันนี้ไม่มีก็มีแค่ตรงนี้ที่ยึดโยงแรงลมอุณหภูมิจากข้างหน้าเป็นหลัก ซึ่งก็ถือว่าก็เย็นสบายไม่ได้มีปัญหาใดๆครับ แต่เรื่องไฮไลท์และจุดเด่นประจำรุ่นที่ผมบอกข้างต้นว่าเฮ้ยมันเหมือนกัน เหมือนกันในที่นี้มีอะไรบ้างไม่ว่าเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สองตำแหน่ง มีซ็อกเก็ตจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ มีที่เก็บของด้านหน้า และไฮไลท์ม่านข้างที่เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่สมัย ซีรีส์ ห้า อี สามสิบเก้า คือมีตรงนี้อันนึง และก็มีเชื่อมไปถึงเสา C อันนึงครับ ส่วนเรื่องการนั่งความสบายต่างๆ ซีรีส์ ห้า ไม่เคยมีปัญหาเรื่อง Legroom Headroom เหลือเฟือสบายๆ ยาวๆ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเข่า ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหัว เรื่องของที่วางแขนต่างๆ โอเค สอดรับกับไหล่ที่วางมาพอดี มีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง มีเขี้ยวล็อกได้ กึกกึกแล้วก็การสอดรับไม่ว่าจะเป็นหลังตอนกลาง หลังท่อนบนก็โอบรับกำลังพอดีและด้านข้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นไซส์โปรไฟล์ที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งอะไรเยอะ แต่เขาก็ยังใช้วัสดุบุนุ่มมาก็ถือว่าเป็นการสอดรับที่กำลังพอดี เพราะฉะนั้นครับให้สรุปเกี่ยวกับเรื่องซีรีส์ห้าในที่นั่งภายในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าหรือตอนหลังข้างหน้าเนี่ยก็คือจบเพราะว่าออปชั่นต่างๆความแพรวๆมีให้ครบส่วนมานั่งข้างหลังอ่ะก็เพียงพอและสบาย ถ้ามองว่าซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นั่ง ซื้อให้ผู้ใหญ่นั่งก็ถือได้ว่าคันนี้เป็นรถคันหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ครอบคลุมทุกรูปแบบครับ ขุมพลังของ ห้า สอง ศูนย์ ดี M Sport LCI รหัสตัวถัง G สามสิบ ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลรหัสบล็อก บี สี่สิบเจ็ด ดี ยี่สิบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ Twin Power Turbo Technology ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร ประกบมากับชุดเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แซด เอฟ Steptronic ธรรมดา และขับเคลื่อนล้อหลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วก็มาถึงช่วงทดสอบนะครับกับเจ้า BMW ห้า สอง ศูนย์ ดี M Sport LCI ตัวรุ่นย่อยแพ็กเกจ Pro นะครับรหัสตัวถังเนี่ย G สามสิบ นะ ก็ก่อนที่จะไปพูดโดยรวมว่าอัตราเร่งอัตราสิ้นเปลืองช่วงล่างต่างๆเป็นยังไงเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูศูนย์ถึงร้อยของเจ้าคันนี้กันก่อนเลยครับ อัตราเร่งอย่างที่ดูไปข้างต้นก็ผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะ โรงงานครับเคลมไว้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วิในตัว ห้าสองศูนย์ ดี และเมื่อเทียบกับ ห้าสามศูนย์ อี ที่เราเคยรีวิวไปเนี่ย อันนั้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้า วิ แต่ว่า ห้าจุดเก้า วิก็เข้าใจได้ว่า โอเค สองร้อยเก้าสิบสอง ม้า แล้วก็มี Extra Boost มีแบต มีเทอร์โบ มีอะไรช่วยกัน boost และอันนั้นเนี่ยเรื่องของเกียร์มีความได้เปรียบกับคันนี้นะครับ เพราะว่าเกียร์ของ ห้าสามศูนย์ อี เนี่ยเป็น แซด เอฟ Sport Steptronic อันนี้เป็น Steptronic ธรรมดา ซึ่งก็ไม่ได้มี Launch Control แต่ถามว่าชีวิตจริงเนี่ยคันนี้ด้วยภาพลักษณ์ด้วยอะไรต่างๆ มันไม่ได้จำเป็นจะต้องมาแบบโอ้ยมี Launch Control มาซิ่งมาแซบอะไร เป็นรถที่เน้นใช้งานมากกว่านะครับ แล้วก็มาดูว่าโอเค ถ้าเกิดวิ่งถึง limit ของมันเนี่ย ก็ top speed เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า ผมลองในที่ปิดแล้วก็โอเคนะ น้ำหนักตัวถังของคันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก ตันก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กิโล เบากว่าเจ้า ห้าสามศูนย์ อี เนี่ยร่วม สองร้อยสิบ กิโล เพราะคันนี้ไม่ต้องแบกแบตเตอรี่จำนวน สิบสอง กิโลวัตต์อาวที่เป็นแบบตัว High Voltage นะครับ รอบเครื่องครับ สี่ร้อย นิวตันเมตร อันนี้มาเร็วมากก็ตามสไตล์เครื่องดีเซลนะ มาตั้งแต่รอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ ยาวเป็น flat torque เล็กๆ ไปตกอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบ หลังจากที่curve กำลังจะตกครับ แรงม้าสวนรับต่อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าที่ สี่พัน รอบ แล้วก็ยาวไปถึง redline ที่ ห้าพัน รอบ ก็เป็นการใช้งานที่ถ้าขับในเมืองก็ไม่ได้รู้สึกว่าขย้อนอะไรมาก เพราะว่าการปรับตามโหมดการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Comfort หรือ Eco Pro ยังสามารถเลี้ยงให้ตัวแป้นคันเร่งหรือว่า feel ในการขับเนี่ยไม่รู้สึกกระโชกโฮกฮากมาก เรื่องการหลีลิ้นคันเร่งอะไรเงี้ยยังทำให้การขับขี่ในเมืองสามารถใช้ชีวิตกับมันได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบอึกอักอึกอักปกปักตามสไตล์แบบรถบางค่ายบางแบรนด์ที่เขาเรียกว่าย่านของ curve torque มาเร็วนะ แต่การขับขี่โหมดสปอร์ตหรือการขึ้นเขาแซงเลนสวนอะไรเงี้ยผมว่ามันเพียงพอนะ ถ้าคุณใช้งานแบบปกติ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความแรงคันนี้กลางๆครับ ผมว่าไม่ได้ไม่ได้ฟันธงหรอกว่าห่วยหรือบ๊วยไปเลย และก็ไม่ได้ฟันธงว่าแรงไปเลย เป็นการใช้งานที่กลางๆ ทุกคนใช้ได้ ใครก็ใช้ได้ และเพียงพอต่อการใช้งานทุกมิติครับ และแน่นอนครับเมื่อดูเรื่องความเร็วความแรงไปแล้วเรามาดูคู่ตรงข้ามเลยก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับสำหรับสายดีเซลเนี่ยและใครเป็นแฟน Bimmer BMW ก็คงจะทราบอยู่แล้วแหละว่าเครื่อง บี สี่สิบเจ็ด ที่เป็นบล็อกแบบ สองสิบ ดี ไม่ว่าจะอยู่ในซีรีส์สาม ซีรีส์ห้า เอ็กซ์ สาม อะไรต่างๆนานาเนี่ยประหยัดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและประหยัดในที่นี้ให้ได้เท่าไหร่นะครับตาม Eco Sticker เนี่ยคันนี้เคลมมาอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรถังน้ำมันขนาด หกสิบหก ลิตรพลังงานทางเลือกที่เติมได้เนี่ยต้องบอกแบบเข้าใจง่ายนะว่าดีเซลอ่ะเติมได้ทั้งหมดขอให้ไม่เกิน บี สิบ แล้วมาดูในเงื่อนไข สาม เงื่อนไขที่ปกติเรา test เรื่องอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยโอเคคันนี้ ห้าสองศูนย์ ดี G สามสิบ ให้ภาพลักษณ์เป็นยังไงและการขับขี่แบบชิลๆเลยเนี่ยอยู่ในโหมดแบบอ่ะกด Eco Pro ปล่อยไหลมีแบบระบบ coasting ต่างๆ นานายกคันเร่งแล้วก็ไหลยาวๆขับร้อยเดียวไม่ kick down ไม่เร่งแซงและขับจริงๆได้เท่าไหร่ ปั้นๆหน่อยนะผมได้อยู่ประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยนั่นเท่ากับว่าเมื่อคูณกับ หกสิบหก ลิตรและขับทางไกลแบบไม่ได้รีบไม่อะไรคุณพ่อคุณแม่นั่ง โหทะลุ หนึ่งพัน โลนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเครื่อง บี เอ็ม แล้วกันแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลดีเซลของ บี เอ็ม ว่ายังไงคุณ make sure ได้ว่าถังหนึ่งแล้วขับชิวๆเนี่ยทะลุพันโลแน่นอนแต่ถ้าเกิดมองว่าโอเคฉันไม่ได้ขับทางไกลประหยัดฉันเป็นคนที่แบบรู้สึกว่ายืนพื้นมี kick down มีเร่งแซงและขับแบบเนี้ยได้เท่าไหร่ถ้าที่ผมขับมานะครับลองขับแบบเร็วๆเลยเนี่ยให้ตายยังไงอ่ะ ก็ไม่ต่ำกว่า สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะ อย่างที่ผมลองขับเนี่ยมีทั้งขับในเมือง ขับเร่งแซง และจอด rolling ทิ้งไว้แบบเป็นชั่วโมงเนี่ยเลข onboard ที่เติมแบบ sync refill เนี่ยยังได้ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเผลอๆใครปั้นๆหน่อยแล้วขับเร็วๆผมว่าทะลุ สิบสี่ แน่นอนอ่าแล้วถัดมาขับในเมือง ในวันที่จราจรเป็นกรรมพาตเลยเนี่ยหรือว่าขับแบบรถติดๆเลยเนี่ยก็เอาจริงก็ไม่มีเลขไหนต่ำกว่า สิบ กิโลเมตรต่อลิตรครับ อย่างแย่ที่สุดเนี่ยผมอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นการใช้งานที่เฮ้ยเพียงพออ่ะมันไม่มีเงื่อนไขใดเลยที่แบบต่ำกว่า สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และคุณสามารถไปได้คันกับคันนี้ไม่ว่าจราจรแบบไหนยังไงยืนพื้นได้มากกว่า ห้าร้อย หกร้อย โลอยู่แล้ว ต่อการเติมน้ำมันถังหนึ่ง เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณกำลังมองรถคันหนึ่งที่ตอบโจทย์เรื่องการเดินทาง เป็นรถ Executive Car ผู้บริหารและอยากได้ขับทางไกล คันนี้ตอบโจทย์เรื่องการ cruising การเป็นรถเดินทาง และเป็นรถครอบครัวแบบซีดานครับ มาเข้าโค้งกันซะหน่อย ถือว่าเป็นรถที่อยู่พื้นใช้ได้นะ คือเมื่อดูกันจริงๆแล้วครับ พื้นฐานของรถคันนี้เนี่ยก็ยึดโยงพื้นฐาน ซี แอล เอ อาร์ ซึ่งเป็นพื้นฐานของรหัส G Series แทบจะทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Series สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า แซด โฟ หรือแม้กระทั่งตัวแรงรหัส M ก็ใช้พื้นฐาน ซี แอล เอ อาร์ Cluster Architecture นะครับ เป็นการออกแบบที่เขาเรียกว่าทำให้รถน้ำหนักเบามากกว่ารหัส F Series มากยิ่งขึ้น มีความเป็นชิ้นเป็นอัน มีความอยู่พื้นอยู่ตัว แล้วก็ลดน้ำหนักให้เบามากสุดเท่าที่ทำได้ แต่ยังสามารถสร้าง structure สร้างโครงสร้างและการขับขี่ที่รู้สึกดีนะครับ ส่วนการออกแบบพื้นฐานช่วงล่างเนี่ยด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ครับ ด้านหลังเป็นแบบ five Link Multi Link นะ และการยึดโยงพื้นฐานของช่วงล่างที่เป็นตัวโช้คและสปริงเนี่ยแตกต่างกับ ห้าสามศูนย์ อี ครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยจะได้เป็นโช้คแบบปกติไฮดรอลิกธรรมดากายภาพแบบ two stage shock absorber แล้วก็ได้ตัวโช้คและสปริงเนี่ยที่เป็นยึดโยงพื้นฐานแบบ M Sport Suspension ซึ่ง M Sport เนี่ยก็จะเตี้ยกว่าตัวปกติราวๆ สิบถึงยี่สิบ มิลนะ ก็ได้เรื่องความแข็งได้เรื่องอะไรมามากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างเกี่ยวกับ ห้าสามศูนย์ อี เกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างและระบบบังคับเลี้ยว ก็คือว่าตัว ห้าสามศูนย์ อี เนี่ยได้ตัวเลี้ยวล้อหลัง Integral Active Steering แต่ว่าตัว ห้าสองศูนย์ ดี M Sport เนี่ยไม่ได้เลย ก็ความจริงถามว่าเป็นปัญหาขนาดนั้นไหมอะเหรอ ผมว่าก็ไม่ได้matter ขนาดนั้นนะ มันทำให้รถรู้สึกว่าไปเป็นชิ้นเป็นอันมากยิ่งขึ้น แต่ลำพังต่อให้ไม่มีระบบนั้น มันก็ไปได้อย่างกลมกล่อมและรู้สึกว่าสอดรับกันพอดีแล้ว แล้วถามว่าเฮ้ยไอ้เต้นมันพูดมันก็พูดได้ สอดรับพอดีอะไรของมันวะ อ่ะเข้าโค้งนี้ให้ดูสักหน่อย ไปแบบเนียนๆนะ นี่ความเร็วเท่าไหร่นะร้อยกว่าร้อยสิบโอ้โห ยางขอบ สิบแปด นิ้ว ย้อยย้อยยนโยนหน่อย แต่เข้าแบบเมื่อกี้ได้เลยไม่มีปัญหา โค้งหน้าครับ เป็นโค้งรูปเคียวเนาะ โอเค เราอยู่ ร้อยยี่สิบ นะ เรายัดเข้าไปเลย ตอนนี้เรา drop ลงมาเหลือประมาณร้อยหนึ่งเติมคันเร่งต่อกลางโค้งครับ ไป เกาะลายไม่มีการตัดลายทั้งนั้น ถือว่าผ่านนะสำหรับรถที่ไซส์ยาวขนาดนี้ Executive Car และไม่ได้มีเลี้ยวล้อหลังมาให้ และให้ภาพลักษณ์ได้แบบเมื่อกี้ ถือว่าโอเคเลยครับ แล้วเรื่องโทนของรถล่ะ ว่าโอเคเป็น M Sport Suspension ใช่ไหม และการขับขี่เทียบกับ ห้าสามศูนย์ อี เป็นยังไง ต้องบอกว่า ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยแข็งกว่า เพราะว่าด้วยความที่เป็นโช้คแบบ M Sport มันจะมีความค่า K ความตึงหนืดที่รู้สึกว่ากระชับดึบๆมากกว่า เวลาขับขี่ความเร็วสูงเนี่ยในโหมด Default เท่ากันใน ห้าสามศูนย์ อี กับ ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยจะรู้สึกได้ว่าตัวดีเซลเนี่ยมีความอยู่พื้น มีความแน่น มีความกระชับ มีความ firm ของช่วงล่างมากกว่า แต่พื้นฐานอยากเข้าใจว่าด้วยความที่การที่ด้านหน้าออกแบบเป็นแบบ Double Wishbone เนี่ยแล้วก็ด้านหลังเป็น Multi-Link การให้ตัวระยะยุบตัวต่างๆ ดีกว่าพวกระดับแบบซีรีส์สามซีรีส์สี่ซึ่งอันเนี้ยมันก็ยังติดทนนุ่มติดทนกระชับไว้ใจได้ แต่ผลพวงของการที่setup แบบ M Sport อะไรมาเนี่ยมันก็ทำให้เป็นส่วนเสริมเติมแต่งที่เขาเรียกว่าลดความนุ่มลงมาน้อยลง แล้วก็เสริมความแน่นความกระชับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีกับคนที่ต้องการแบบเอ้ยคุณชอบ บี เอ็ม คุณชอบการขับขี่ เรื่องนี้ก็สอดรับและก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นครับคันนี้คือรถคันหนึ่งที่ตอบโจทย์เรื่องของการขับขี่ได้ดีมากๆนะครับ แล้วถัดมาเรื่องของพวงมาลัยระบบบังคับเลี้ยว คันนี้เนี่ยพวงมาลัยเป็น อี พี เอส Servotronic เป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้า มีหน่วงตามความเร็ว และสามารถหน่วงแปรผันตามโหมดการขับขี่ หรือถ้าใครไม่พอใจก็สามารถ set individual ว่าจะเป็น Sport หรือ Comfort ได้เช่นเดียวกัน และโทนของพวงมาลัยครับการยึดโยงมาเนี่ยในโหมด Standard Default ที่เป็นโหมด Comfort เนี่ย โทนจะคล้ายๆกับหลายๆคันที่ผมพูดใน บี เอ็ม ว่าโทนกลางๆไม่ได้หนักมากผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้แต่การขับขี่ความเร็วต่ำตั้งแต่ประมาณแบบห้ากิโลเมตรจนถึงหกสิบกิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยในการขับขี่ลัดเลาะตามซอกซอยเลี้ยวออกยูเทิร์นหรือเลี้ยวเข้าจอดเนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีหนักมีหนืดมีตึงมือบ้างแต่เมื่อคุณกระชับเข้าโค้งออกโค้งแล้วจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้หนักจนตึงมือจากอะไรการที่ตึงมือการที่หนืดแปรผันตามมันเพิ่มความมั่นใจซึ่งก็เป็นส่วนที่ดีครับที่สอดรับกับช่วงล่างแบบ M Sport ที่สามารถลัดเลาะไปตามโค้งตามอะไรคือคันนี้ขับต่างจังหวัดถ้าใครได้มีโอกาสนะขึ้นเขาลงห้วยไปเขาค้อไปเขาใหญ่ไปเชียงใหม่เล่นลงลงขึ้นลงดอยอะไรคันนี้เป็นรถคันหนึ่งที่ขับสนุกและให้ feeling ในการขับขี่ที่ดีแบบไม่แพ้รถสปอร์ตบางคันเลยถึงแม้ว่ามันจะมาในคราบรถผู้บริหารนะครับและเรื่องสุดท้ายก่อนที่เราจะไปสรุปกันก็คือเรื่องของสุนทรียภาพในการเดินทางสุนทรียภาพในการขับขี่ถามว่ารถราคาที่ประมาณแบบสามล้านปลายอ่ะแล้วคุณคาดหวังอะไรกับคันนี้แน่นอนคุณคาดหวังแล้วว่ามันต้องเก็บเสียงดีไม่ว่าจะท่อนบนหรือท่อนล่างและคันนี้ให้ภาพลักษณ์แบบไหนใช่ไหมครับผมแยกเป็นสองส่วนก่อนในการเก็บเสียงท่อนบนต้องบอกว่าลมคันนี้เก็บได้ดีมากเสียงลมที่จะมีเล็ดลอดตามแบบบังลมหน้าหรือแม้กระทั่งแลบออกมาคานข้างเสา B หรือแม้กระทั่งเสา A ตรงหูช้างเนี่ยมีลั่นไหมเห็นหลังความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือหนึ่งร้อยสามสิบซึ่งผมถือว่าถ้ารถคันไหนทำได้ดีกว่าหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยแล้วถ้าเราไม่ได้ขับเกินกฎหมายกำหนดเนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่ make sense และเป็นอะไรที่ดีมากประมาณหนึ่งแล้วในการเก็บเรื่องสุนทรียภาพการเดินทางคนนั่งยังฟังรู้เรื่องคนหลังยังฟังรู้เรื่องแต่สุดท้ายครับเหมือนจะตกม้าตายในการเก็บเสียงท่อนล่างนะและทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันครับนั่นคือว่าคันนี้ใส่ยาง run flat นั่นเองผมบ่นแทบทุกคันแหละว่าโอ้ย บี เอ็ม ที่ใส่ run flat ทุกคันน่ะเสียงข้างล่างมันจะดังมันจะลั่นและเนี่ยผมขับอยู่ประมาณแบบเก้าสิบห้า เก้าสิบหก ร้อยหนึ่งแล้วถนนเป็นยางดำซึ่งก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่จะต้องลั่นอะไรเยอะก็ลั่นคลุกคลักคลุกคลักคลุกคลักขึ้นมาถ้าเปลี่ยนยาง run flat เป็นเรเดียลได้การขับขี่ก็จะนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็จะสอดรับกับเสียงเก็บท่อนบนที่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องลมเนี่ยถ้าผมบอกกันจริงๆเนี่ยคันนี้ไม่มีดราม่าไม่มีอะไรเลยผ่านอยู่ในมาตรฐานที่เขาเรียกว่ารับได้ในโทนของรถผู้บริหาร Executive Car หรือว่า D segment ยุโรปนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ารถคันนี้เนี่ยในปลายโมเดล life cycle ของมันเมื่อสรุปแล้วฟังทุกอย่างเหมือนจะดูว่าอุ้ยอัตราเร่งก็ใช้ได้นะประหยัดน้ำมันก็ดีนะช่วงล่างก็สอดรับนะแล้วก็การเก็บเสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่และสุดท้ายผมจะสรุปว่าคันนี้เป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับ G สามสิบ จริงอยู่ครับ โมเดลนี้ได้เดินไปจนสุดทางแล้ว และสำหรับตระกูลซีรีส์ ห้า จี หกสิบ ก็เตรียมทยอยเปิดรุ่นย่อยอื่นๆ ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนเจ้า ห้าสองศูนย์ ดี คันที่เรานำมารีวิว ถ้าท่านใดสนใจตัวนี้เลยก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้อยู่นะครับ เพราะนี่คงเป็นยกสุดท้ายของซีรีส์ ห้า ที่ยังคงความเข้าใจง่าย เครื่องยนต์ไม่ซับซ้อน รวมไปถึงกลิ่นอายบางอย่างในการใช้งานที่เป็นมิตรกับทุกเพศทุกวัยซึ่งถ้าคุณกำลังสนใจ G สามสิบ เป็นทุนเดิม ช่วงเวลานี้แหละครับ คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเป็นเจ้าของเจ้า BMW ห้าสองศูนย์ ดี G สามสิบ เพราะหลังจากนี้โลกดีเซลของ BMW จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมเติ้ล Drive World ขอบคุณครับ